สบายดีพี่น้อง ไปกันเด้อพี่น้องเด้อ หมดไปตลาดเด้อหมด ได้อะไรขึ้นมาแล้วเฮ้ย โอ้ รถก็สตาร์ทบ่ได้บ่นี่นะ ตอนนี้กำลังฮอดบ้านน้ำโมงพี่น้อง มื้อนี้กับบ้านน้ำโมงก็มีบุญได้พี่น้อง คนกำลังเตรียมขายเครื่อง โอ้รถหมอลำเรื่องมาแล้ว มีหมอลำเรื่องพี่น้อง เพราะว่า อันเขาเจ้าอันเฮ็ดบุญนำพ่อนำแม่แล้วเขาเจ้าจ้างหมอลำเรื่องมาลง โอ้ กำลังพี่น้อง กำลังตั้งห้าง กะ อย่าดราม่ากันเด้อพี่น้องเด้อที่เฮาไปนี่กะ ลูกเฮาก็ใกล้สิฮอดเดือนแล้ว เอ้ยปีใหม่ไปตลาดปีใหม่ เอิ้นใส่ผู้อัน ไปคลอดลูกนำกันกอดเฮามือหนึ่งแล้วก็ซื้อ ลูกซื้ออันปีใหม่ กะ21มื้อนี้ครบรอบ21มื้อแล้วเด้พี่น้องลูกเฮาก็ วันที่28เนาะ21มื้อใกล้สิฮอดเดือนแล้ว ก่อนสิไปเฮาก็บีบน้ำนมใส่มือ ฝากน้ำนมใส่มือไว้สองเบื้อง อันนี้คือ ถ้าแม่เคยบอกตั้งแต่นางหมูพู้นแหละพี่น้อง สิไปไสแหละฝากน้ำนมไว้ให้ลูก บีบน้ำนมใส่มือใส่ตีนไว้ คันอยากก็ให้เพิ่นดูดกินในมือในตีนนั่นแหละเนาะในมือนั่นแหละพี่น้อง ตอนนี้อันเพิ่นก็นอนเนาะเฮาก็เอาเพิ่นนอนแล้ว เพราะว่าเพิ่นหากะตื่นหว่าง หากะนอนหว่าง4:30นี่พี่น้อง 4:30ก่อนสิแจ้งนี่แล้วก็มาตื่นอีก ตะกี้แม่ว่าสิไปตั้งแต่6 โมงพู้นแหละ ลูกตื่นก็เลยว่าเอาเพิ่นกินนมอีกจักหน่อยแล้วก็ กล่อมนอน แล้วแล้วจึงได้มา ถ้ามีหยังก็บอกกันเด้ บอกพ่อว่าอุ้มลงไปหาเฒ่าแม่เด้อว่าอุ้มลงไปหาอีแม่ว่ะ ครั้งแรกพี่น้องเอ้ยพาลูกไป สิเป็นอะไร ย่านแต่เอื้อยและกวนน้อง ให้ตาจ่อยไปจักซื้อซะ แว่ตลาดปากซองก็ยังบ่ได้หยังมาให้เมียกิน ไปพ้อกันอยู่พุ่นเด้อพี่น้องเด้อมันเสียงรถมันแซวเนาะ <laughs> ปลาไข่คือขายดีแท้วะ อืม เป็นแล้วนี่
เป็นแล้วบ่
สมพักยังอันนี้
10 บาท
หากะขั้นบ่
ถุงละ10 บาทแล้วพอกินแหละก็จะพอกินเลย
พอได้มึงเล่นนี่ เอาทงหนึ่ง คืออยากเตะแห้งๆเนาะ
ขายมะกอก
มะกอก
โทร5 บาทได้มา
บ่ได้ปนหอนกันนอกเลย อืม โลเท่าไรองุ่นน่ะ เอาโลหนึ่งเด้อองุ่น
โอ้แนวแพงๆ ขึ้นแล้ว
เอาแต่องุ่นดอก
กินอยู่บ่ลูกบ่พอกินกะยาน ที่ชมงามเลยนี่
มันแต่ในแพงๆวะ
โอ้ยบ่เอา
เออเบิ่งก่อนเด้อ ตื่มแล้วบ่ <laughs> ไป คันบ่มาเองก็บ่ได้กินได้พี่น้องเอ้ยผัวบ่จักแนวซื้อมาให้ได้
มาเด้อมาเด้อพี่น้องนะสบายดี
อิหยังอันนี้จ้ามอิหยังอันนี้
จ้ามหัวใจอันนี้จ้ามชิ้นเศษพี่น้องปิ้งไก่นะหมดแล้ว มันบ่หลายปิ้งเป็ดกระเบิด
เบิดเบิดแหละ
อันนี้ไม่ละ5 บาท5 บาท
30เอาหรือเปล่าเขาน่ะ เอาหรือเปล่าแม่น่ะจะเอาให้ลูกอยู่บ่
เท่าไรอันนี้นะ
พัก20 บาท พักรวม เอาบ่
รอไว้เบิ่งก่อน
อ้าว
ตัวเขาเจ้าขายเคียง เออเห็นปลาทูไปเอาปลาทูก่อนเด้อ ไว้ปิ้งป้อนลูก น่องไก่นี่เป็นโลบ่
น่องไก่ก็เอาเป็นโลก็ได้
โลเท่าใด
โลละ 90 บาท เอาอันนั้นให้คนนี้
โลเท่าใดปลาทูนี่
โลละ 60 บาท เอาก่อนเด้อค่ะ จักหน่อยเด้อ
สิเบิดแล้วบ่นี่ ยังเท่านี้บ่
ยัง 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 ยังเป็น
โอ้ ยัง
จักหน่อย จักหน่อย ถุงยางเอาหยังก่อน
ขายดีขนาด
นี่ได้ปลาทู 2 โล
ถ้าเอาปลาทูก่อนพี่น้อง บรรยากาศตลาดพี่น้อง ถ่ายคลิปถ่าก่อนเด้อ เขาเจ้ายังวุ่นวายกันอยู่
มันหนัก ใช่เงินกีบอยู่
ป้ายังบ่ได้ง่าย ไปเอา 40 เด้อปลาทู
วิน เงินกีบเท่าไรปลาทูอันไข่นะ ค่าหมากพริกเขากับค่าปลาทูเขา 30 บาท ของเจ้าเท่าใด ปลาเท่าใดคะ เอามาขายให้เจ้า
เอาให้ข่อยแหน่ 40 บาทปลาทู
ของท่านน่ะไข่สองกับหมากพริกหนึ่ง ไข่สองบ่
ไข่นะ 60 บาท
ไข่สอง
ไข่สอง หมากพริกหนึ่ง บ่ ตัวบ่แตกก็มี นี่ นี่ยัง เบิดว่าเขาเอาเบิดอันนี้ นี่ นี่ลูกนี่ ไข่ไข่นะ
โอ้ย
วิน เงินกีบเท่าใด
นั่งรถมาแล้วได้พี่น้องเอ้ย ขับรถเองอีก เจ๋งบ่ มีแผนว่าสิไปกวดแอวอยู่มื้อนี้พี่น้อง ว่าสิเข้าไปหาหมออยู่ ถ้าน้องมาเอาลูกให้ตอนบ่าย เอาให้ข่อยแหน่ 40 บาทปลาทู 40 บาท
นี่เด้ นี่ นี่ ไข่ตัวนี้งาม น้อยใหญ่ ใช่ ไข่มัด
กล้วยหอมนะหวีเท่าใด
ต้อง 20 บาท อันนี้หวีละ 15 บาท ถุงนี้นี่
มีเหรียญบ่ลูก
หวีละ 15 บาท
เออ มีอยู่
15 บาทพี่น้อง
มันใหญ่เด้ตัวนี้นะ
ซี้นหมูยัง
มาพอสิแบ่งใช่ไหม แต่มา
ลูกชิ้นนะปันกันกิน สบายดีอีกเทื่อหนึ่งพี่น้อง
แต่เอานั้นไป เอาถ้วยไปเดี๋ยว เอาจานใส่แก้วไปถ้วยใส่
มานางยังบ่ตื่นพี่น้อง ซอสหอยนี่55 บาท ว่าสิซื้อน้ำมันน้ำมันก็เบิดผัดมันหนักพี่น้องเอ้ย ถือมาเกือบบ่ฮอด บ่ได้มีหยังหลายใด เฮ้ย คุณเจ้า คันข้อยบ่ซื้อมาให้ก็บ่ได้ ข้อยต้องซื้อมาให้เจ้า บ่ได้ได้สั่งได้พี่น้อง แว่นใส่แตกพี่น้องเอ้ย แว่นแตก ซื้อมาใหม่ ก็ได้แต่หมากองุ่นกับอัน ปลาทูแล้วก็หมากเล่น ของกินก็ โทษแต่ผัวไปเป็นไปก็บ่ได้หยังคือเก่า ยังไคยังได้หมากไม้มากินพี่น้อง แจ่ม ใจให้ไป มานางยังบ่ตื่นพี่น้อง จักเขาไล่เออดิ ได้เข่งมาใส่เครื่องให้ลูกใส่ผ้าอ้อม องุ่น กับปลาทู องุ่นก็โลละ100ละ องุ่นกับตัวนี้ก็155แล้วได้พี่น้องเอ้ย155อันนี้ก็40ไล่เป็น200เลยเด้นี่นะ สามอย่างนี่200เลย หมักเล่นเละเบิด เบิดอยู่200ปลาย300พู้นแหละพี่น้อง บ่ได้มีอีหยังเลยเนี่ยเบิดให้200-300หมักเล่นเอามาไว้ให้เขาตำ นั่นตำนี่หมักนาวยังอยู่ อยากไปเลาะเบิ่งพี่น้องอยากไปเปิดหูเปิดตา อยู่กับลูกมาเกือบเดือน คือยังสิอยู่ได้ไปหลายกว่านี้เนาะ สิได้อำลาพระจากกันเด้อพี่น้องเด้อ จะได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแหน่พี่น้องอย่าดราม่ากันเด้อพี่น้องเด้อให้ลูกอ่อนหนีเที่ยวเปิดหูเปิดตา กลับมาลูกยังบ่ตื่น เผาไปเผามาพี่น้องเลาะตลาดนะคราวเดียวที่โดนนี่คือขี่รถไปขี่รถมานี่ค่อยขี่พี่น้อง บ่ได้ขี่ไวค่อยขี่ตอดๆๆๆไปมาซื่อๆขามานี่มันหนักพี่น้อง หนักอันนี้ ก็เลย ขับไวบ่ได้แน่ฝากกดไลค์กดแชร์พี่น้องกดติดตามช่องแล้วก็ชมคลิปเฮาจนจบบ่ข้ามโฆษณาให้เด้อพี่น้องเด้อขอบคุณขอบคุณล่วงหน้าพี่น้อง ขอบคุณทุกๆกำลังใจพี่น้อง คิดไปคิดมาบางทีก็ท้อพี่น้องเอ้ย ลางเทื่อก็ โอ้ยว่ะ ถ่ายอยู่กับที่แล้วก็คิดเกรงใจผู้เบิ่งเด้ว่ะ บ่อยากถ่ายเด้ว่ะ <laughs> ลางเทื่อก็จักสิถ่ายอิหยังว่ะ ถ่ายแต่นำตอนเก่า นำมุมเก่าว่ะ อีตนผู้เบิ่งก็ปานนี้ พี่น้อง เฮาก็คิดเห็นในใจผู้เบิ่งอยู่เด้ว่ะ หา เออว่ะ ก็อย่าว่ะ ถ่ายไปซ้ำๆมันบ่ปิดช่องว่ะ ผู้เบิ่งผู้ชมก็เพิ่นก็สิเข้าใจอยู่ดอกว่า คิดอีตนนั่นแหละเนาะพี่น้อง อีตนผู้เบิ่งแหน่ ไปเลยพี่น้องเอ้ย